เมื่อวานคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรมรมวมหาดไทย
ค่ะ
ไปมอบนโยบายที่จังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
มีคนตั้งสังเกตวันเดียวเล่นสองบทนะคุณภูมิธรรม
สองบทบาทที่แตกต่างกันเลยใช้คำนี้
โหดก็มี
หวานเจี๊ยบ
หวานก็ได้ เริ่มจากบทหวานก่อน
อ่ะไปดูโชว์ซีนหวานที่เขาบอกว่าหวานขนาดไหนนะ
เชิญฮะ
เชิญค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปพี่ซูมซูมเอาพี่ซูมเอาพี่ ไม่ต้องเข้า
โอเค
หวานไหมหวานไหมถือเค้กมากับมือเลยนะท่านรองนายก
คุณภูมิธรรมถือเค้กไป
อืม
happy birthday ปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณอันสิทธิ์
ปลัดอันสิทธิ์ใช่ค่ะสัมพันธรัตน์ ย่างเข้าสู่ปีที่ห้าสิบห้าแล้ว
ว่ากันที่จริงนะ คุณอันสิทธิ์มาโดยสายสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะถูกมองเช่นนั้นค่ะอืม
และอย่างปฏิเสธไม่ได้
อืม
พรรคเพื่อไทยอย่างแรกที่เขาคิดก็คือเขาอยากจะล้าง
ล้างล้างบาง
เครือข่ายของสีน้ำเงินในกระทรวงมหาดไทย
โดยเฉพาะตำแหน่งปลัดอืม
ปลัดก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ โอเค ฟังมาว่าคุณภูมิธรรม จะจะตรวจสอบความประพฤติของ <laughs> ปลัดอันสิทธิ์สักสามเดือนใช่ไหม
เอออยู่ในช่วงดูประเมินประเมินประเมิน
แต่ด้วยความเคารพนะครับ
อืม ค่ะ
เดือนนี้คือเดือนกรกฎาคม
กรกฎาแล้วนะ
ถ้าจะไปขยับปรับเปลี่ยนปลัดกระทรวงมหาดไทย กันยาก็ทันใช่ไหมครับ
ทันค่ะเดือนกันยาก่อนวันสุดท้ายก็ยังทันอยู่ค่ะ
ดังนั้นจากวันนี้ถึงวันนั้น
ดูที่ผลงานละ
เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อยู่ที่ปลัดอันสิทธิ์
เออ
โอเคมันก็เป็นลูกเล่นของคุณภูมิธรรมนะ วันนี้ผมให้นะ แล้วผมจะรอดูว่าคุณจะให้ผมไหม
อ้าวอันนี้คิด
อ่ะคราวนี้
อีกบทหนึ่งอีกบทหนึ่งวันเดียวกัน
บุญ บทโหด
บทโหดก็มีนะ
ก็คือเรื่องของเรื่องเมื่อวานเป็นว่านโยบายที่ศรีสะเกษนอกจาก บทหวานคราวนี้มาดูบทโหดขณะที่อยู่ที่ ศรีสะเกษ
ใช่แล้ว
เชิญ
เชิญค่ะ
จากนี้ไป หลังจากวัน เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้มั้งยี่สิบเจ็ดด้วยวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ผมนัดประชุมนะครับผู้ว่าการจังหวัดทั้งประเทศ แล้วก็มีผู้การจังหวัดนะครับเมื่อเช้าได้โทรบอกกับท่านผู้การผู้บังคับผู้บัญชาผู้การผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วว่า วันที่ประชุมพรุ่งนี้ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งผู้ว่าการจังหวัดและผู้การจังหวัดต้องเข้า ถ้าจังหวัดไหนไม่เข้า เว้นแต่เรื่องที่เป็นการ เข้าเฝ้านะครับเจ้านาย หรือป่วยหนักอยู่กับเตียงจริง ถ้าไม่เข้าร่วมถือว่าไม่สนองตอบนโยบายผมจะย้ายทันทีนะครับ หมุนเวียนทันทีคือทำอะไรนี้ไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรแต่ผมว่าถ้าเราไม่ใช่ยาแรง ประเทศมันไม่มีทางสงบและยาเสพติดมันบั่นทอนหมดอันนี้ก็ฝากไว้ทั้งหมดนะครับเอ่อ ผมเอาจริงในตลอดที่ผมอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นไงบทโหดเอาจริงนะ ไม่งั้นย้ายนะ ถ้าไม่มาประชุมนะ
อ่ะขีดเส้นใต้อีกที
ตัวจริงต้องมานะ อืม
ขีดเส้นใต้อีกทีสิบเจ็ดกรกฎาคมก็คือวันนี้
วันนี้ค่ะ
จะมีบิ๊กอีเวนท์ที่ ที่
สโมสรทหารบกค่ะ
สโมสรทบ
ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ อืม
ครับบิ๊กอีเวนต์ดังว่านั้นก็คือ
เป็นการประชุมนะคะ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดค่ะ อืม
เป็นการประชุมมอบนโยบายปราบปรามยาเสพติดในระดับทั่วทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
พูดกันแบบภาษา นักเลงสักนิดหนึ่ง
ว่า
ภาษาการเมืองนะ
ว่า
วันนี้เป็นวันแรกที่จะมีการประกาศ kick off สงครามปราบยาเสพติดเอากันแบบเข้าใจกันง่ายๆดังนั้นวันนี้เครือข่ายฝ่ายปกครองเครือข่าย
อย่าง อย่างจริงจังอ่ะอืม ตำรวจ
ตำรวจทั่วทั้งประเทศต้องมารับนโยบายใครไม่มารับนโยบายถือว่าขัดคำสั่ง
ต้องเป็นตัวจริงตัวจริงด้วย
ขัดนโยบาย
คนที่มีอำนาจ
และต้องมาด้วยตัวจริงด้วยนะ
ใช่ค่ะ เว้นเหตุจำเป็นจริงๆที่ท่านรองนายกได้บอกไปแล้ว ติดเตียงจริงๆ ป่วยจริงๆ อืม หรือมีภารกิจสำคัญ
โอเค
อืม
ครับความตอนหนึ่งความตอนหนึ่งเมื่อสักครู่ฟังทันใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าผมได้โทร เรียนผบตรบิ๊กต่าย
ค่ะ
เรื่องลูกน้องบิ๊กต่ายต้องมากันครบ
ค่ะ
ขาดไม่ได้
อืม
และส่งตัวแทนไม่ได้ต้องมาตัวจริง
ค่ะ
ในบัดดลนะบ่ายๆเย็นๆเมื่อวานเนี่ยบิ๊กต่ายก็มี หนังสือเวียนด่วนที่สุด
หนังสือด่วน อืม ใช่ค่ะ
ถึง
ด่วนที่สุดนะคะ ส่งถึง ระดับผู้บัญชาการนะคะ แล้วก็
โอเคเดี๋ยวผมอ่านให้ก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
จากผบตร
ค่ะ
เวียนหนังสือไปถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
อืม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงเก้า
อืม
กองบัญชาการตำรวจภูธรไม่ใช่ภูธร ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนหนึ่งเอาว่ากันไปประมาณนั้นเรื่องเรื่อง
นครบาลหนึ่งถึงเก้า ค่ะ
เรื่อง เรื่องไปดูที่ล้อมกรอบไว้เลยนะครับข้อสองนะครับเพื่อให้การมอบนโยบายการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงกำชับให้
ค่ะ
ผู้การนหนึ่งถึงเก้าและผู้การจังหวัด เดินทางไปร่วมด้วยตัวเองมีขีดเส้นใต้ด้วยนะ
อืม
เดินทาง เข้าร่วมด้วย
ตนเอง
ตนเองยกเว้นกรณีป่วยหรือมีเหตุสำคัญจำเป็นเร่งด่วนให้มีหลักฐานมาแสดงหากผู้ใดไม่ไปเข้าร่วมการรับมอบนโยบายดังกล่าวอาจถูกพิจารณาข้อบกพร่อง
อืม
โอ้โห
มีผลอะ มีผลอะถ้าวันนี้ตัวจริงเสียงจริงไม่มาประชุมแล้วไม่ได้ป่วยจริงไม่มีหลักฐานจริงก็เนี่ยแหละโดนประเมินแล้วมีบกพร่องในหน้าที่
เราใช้เวลาประมาณสิบนาที ในช่วงสิบนาทีที่ผ่านมาเราบอกสองเรื่องเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งคุณภูมิธรรม ให้เวลาปลัดอันสิทธิ์ ในช่วงสองเดือนนี้กรกฎาคมสิงหาและกันยาจะมีการตรวจการบ้านปลัดอันสิทธิ์ปลัดมหาดไทย โอเคไหม ถ้าไม่โอเคผมเปลี่ยนคุณนะแต่วันนี้ผมให้คุณก่อน
อืม อืม
ผมจะรอดูว่าคุณให้ผมไหมผมจะรอเดือนกันยา หลายคนไปตีความว่าดับลือ
อืม
เด้งปลัดอันสิทธิ์ไปอยู่กระทรวงทรัพย์ด้วยความเคารพเร็วเกินไป
อืมรอดูก่อน
นี่มันเป็นลียะลีลาพญามังกรนะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่บอกกล่าวกันในช่วงสิบนาทีที่ผ่านมาก็คือวันนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมจะเป็นวันคิกออฟสงครามยาเสพติด ก็ต้องดูกันนะ จะมีพลานุภาพเหมือนสมัยนายก ทักษิณหรือไม่
สมัยยุคคุณทักษิณที่ปราบปรามยาเสพติดใช่ไหม
ว่ากันที่จริงในว่ากันที่จริงเนี่ยทุกคนก็อ่านหมากการเมืองของพรรคเพื่อไทยออก พรรคเพื่อไทยหมากการเมืองไม่ได้ซับซ้อนหรอกจากวันนี้ถึงวันนั้นวันนั้นอีกกี่เดือนข้างหน้าก็ไม่ทราบนี่ผมนับเดือนแล้วนะ
อืม
ในช่วงหกเดือนนับจากนี้เป็นต้นไปมันต้องมีอะไรที่ชาวบ้านที่สังคมหยิบฉวยจับต้องได้ หนึ่งในชิ้นที่พอจะปั้นมันขึ้นมาแล้วให้จับต้องได้ก็คือการปราบปรามยาเสพติด
เพราะเคยเป็นผลงานในอดีตของคุณทักษิณด้วย
ก็แค่นั้นเอง
ทุกคนจดจำได้ไงอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปรอบรอบนี้แหละ
โอเค